สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Your Tech for You อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้จะสอนวิธีการดู router wifi นะครับว่าไฟแต่ละสัญญาณเนี่ยมีปัญหาหรือว่าสามารถใช้งานได้เป็นปกติหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดติดตามช่อง Your Tech for You เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าที่บ้านเนี่ยใช้ router wifi อยู่นะครับ แต่ว่าสัญญาณเนี่ยขึ้นมาเฉพาะไฟ power ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ส่วนสัญญาณ พี โอ เอ็น สัญญาณตัวอื่นๆเนี่ยไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ ไฟดวงนี้แบบนี้ก็หายไป ตัวนี้ก็หายไปขึ้นแต่ตัวนี้กระพริบกระพริบนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เช็คดูก่อนนะครับว่าสัญญาณ พี โอ เอ็น หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยเข้าที่ router ของเราหรือเปล่านะครับ วิธีเช็คก็คือลองพลิกดูด้านหลังครับ นี่นะครับพลิกดูดูด้านหลังแบบนี้นะเพื่อนนะ แล้วลองดูสัญญาณตัวสายเคเบิลนะครับว่าเชื่อมต่อเข้าตูดตรงนี้เนี่ยแน่นหรือเปล่านะครับ แน่นอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อนๆลองเช็คตัวนี้ดูก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าแน่นแล้วเนี่ยสัญญาณ พี โอ เอ็น เนี่ยเขายังไม่ขึ้นมาอีกใช่ไหมครับ ตัวนี้เพื่อนๆต้องลองโทรเข้า call center ของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตดูนะครับว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งมาสัญญาณบ้านเราอะครับมีสัญญาณสัญญาณเป็นปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าสัญญาณเป็นปกติดีนะครับ ก็คือไฟสัญญาณตัวนี้เนี่ยเขาจะขึ้นมาให้อ่าถ้าเกิดใครขึ้นสัญญาณไฟ แอล โอ เอส นี่ก็คือสายสัญญาณมีปัญหาหรือระบบทางเครือข่ายของผู้ให้บริการของเรามีปัญหานั่นเองครับ ส่วนสัญญาณตัวสัญญาณไฟตัวอื่นๆเนี่ยเช่น ยู เอส บี แลน หนึ่ง แลน สอง แลน สาม นะฮะ แลน หนึ่ง สอง สาม ก็คือเป็นสายแลนนั่นเองนะครับ สายแลนที่เขาเสียบเข้าตรงช่องด้านหลังของ router เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็คือนี่ครับ เห็นเห็นไหมครับ แลน หนึ่ง แลน สอง แลน สาม แลน สี่ นั่นเองครับ ถ้าเกิดใครใช้งานสายแลนตรงนี้เสียบเข้าตูดคอมพิวเตอร์อยู่ สัญญาณก็จะขึ้นตรงหน้า router แบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ ตามช่องสัญญาณของมันนะครับ ส่วน ดับเบิล แลน ตัวนี้นะครับ เป็นสัญญาณ wifi นะครับ หมายถึงว่าตัวนี้เนี่ยสามารถกระจาย wifi ให้กับเครื่องที่รับสัญญาณ wifi ในบ้านของเรานั่นเองครับ ก็คือกระพริบแบบนี้คือสัญญาณเป็นปกติดีนะครับ ไม่มีปัญหาคือมีการเชื่อมต่อแล้วก็มีการปล่อยสัญญาณที่เป็นปกติอยู่นั่นเองครับ อันดับแรกเลยนะครับ อย่างที่ผมอธิบายนะครับ ถ้าไฟตัวอื่นไม่ขึ้นเลยนะครับสสันนิษฐานได้ สอง อย่างคือ หนึ่ง router wifi มีปัญหา สอง ไปที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตของผู้ให้บริการนะครับ แนะนำเพื่อนๆลองโทรหาผู้ให้บริการ call center ตัวนั้นดูนะครับเพื่อนๆนะครับ หากเพื่อนท่านไหนมีปัญหาแบบไหนคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาให้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ